ไม่ถึงนาทีเสร็จแล้ว
เดี๋ยวผมจะดึงให้นะดึงช่วงนี้ให้มันลงเลยอ่ะดึงโอเคปึ๊บปึ๊บอ่ะยันไว้ยันไว้ ดึงปึ๊บ สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะพามาเปลี่ยน ยางนะครับด้วยไอตัวถอดยางตัวใหม่ล่าสุดที่ผมทำออกมานะครับใครสนใจก็ สั่งทำได้นะครับตอนนี้ผมกำลังสั่งอุปกรณ์เข้ามาอยู่นะ ก็รอดูแล้วกันนะครับผม อันนี้เป็นงานดิบๆคือที่ผม เอามาถอดเนี่ยคือไม่มีสีไม่มีอะไรนะแต่ว่าถ้าผมทำขายออกไปผมก็จะ พ่นสีทำอะไรให้สวยงามนะครับผมสวยงามแล้วมีที่กดยางด้วยนะครับ นี่ครับวันนี้คลิก125นะครับของพี่วินบางบอน1นะนี่แหละป้ายเหลือง พี่มีดิสหลังนะครับแล้วก็ จะมาเปลี่ยนยางคือเนี่ยหมดเกลี้ยงเลยนะครับ ไอ้ตัวนี้เนี่ย
ครับ
Made in Thailand เอ้ย ตัวนี้ Made in Thailand นะ
เนี่ย
อันนี้ลาย มิชลิน City Extra นะครับแต่ว่าคันนี้เป็นโลโก้ Made in Thailand นะครับ Made in Thailand ค่อนข้างทนนะใช้จนดอกยางหมดแต่ว่าไอ้ที่วางอยู่ ตรงโน้นอ่ะลายเดียวกัน City Extra เหมือนกันแต่ว่ามันเป็นของอินโดนะครับ
อ๋อ
อินโดไหนวะเดี๋ยวนะ
ไหนเนี่ย นี่เหรอ
ไม่ใช่อันนี้มิชลินมันจะมีเขียนว่าอินโดอยู่
อ๋อ อืมดูอีกด้านนึง
พลิกด้านหนึ่งพลิกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่ง
เนี่ย
นู่นเห็นไหม
อืม
เดี๋ยวแป๊บนึง
อ๋อว่ายังมันแตกว่ะ
เนี่ยอินโดนีเซียนะครับจะกล้องมองไม่เห็น เนี่ย Made in Indonesia นะครับ แตกทั้งในทั้งสองเส้นเลยนะอันนั้นก็เส้นหนึ่งยางดอกยังเต็มอยู่แต่ว่ามันเสีย
อันนี้จะชัดกว่า อืม
อันนี้แตกข้างใน นี่ ยับยับเลยทำไมเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้ นี่นะ ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่าไม่รู้
อ๋อหรอกเลย
นี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนี่ แตกแบบนี้เลยนะครับผม แต่ว่าคันนี้เนี่ย เป็นของ Made in Thailand นะค่อนข้างเหนียวนี่นะ พี่เขาใช้จนยางหมด
ใช้มา5 เดือนนั่น
ฮะ
ใช้มา5 เดือนแล้ว
5 เดือนแล้วใช้มา5 เดือนแล้วนี่ทิน
20,000 กว่ากิโลแล้ว
20,000 กว่ากิโลจนถึงไอ้นี่นะจนถึงใยผ้าแล้วนะครับผม อันเนี้ย
ยังไม่รั่วไม่ซึมมัน
ไม่รั่วไม่ซึมยังดีมากคือวันนี้มาเปลี่ยนใหม่นะครับมาเปลี่ยนใหม่
อ๋อเป็นตัวนี้ด้วยเนี่ย
Made in Thailand
อันใหม่จะดูกัน
เดี๋ยวมาดูอันใหม่
อันใหม่จะไม่อินไทยแลนด์เหมือนเดิม แกะยังไง
เนี่ยเดี๋ยว
นี่เหรอ
รอดูอันใหม่ Made in อะไรเนี่ย <laughs> เอ๊แปลกมากเลย
ว่าอยู่นั่นมันแตกเนาะคล้ายยางหล่อ
คล้ายๆยางหล่อ เนี่ยเม็ดอันนี้ Made in อะไรก็ไม่รู้
แกงเนี่ยเหรอ
เอามีดปาดตรงกลางได้ไหมเดี๋ยวเอามีดคัตเตอร์ เดี๋ยวลอง
อันเดียวกันแต่คนละที่ ที่ผลิตคนละที่
แต่ว่ากระดาษห่อหุ้มเหมือนกันแต่ว่าผลิตคนละที่นะครับ ส่วนผสมอาจจะคนละที่นะครับผม
ของคนละสูตร
สูตรคนละสูตร <laughs> ยางต้นยางอาจจะคนละต้นนะครับ <laughs> ทนไม่ทนอาจจะอยู่คนละต้นแล้วต้นยางเนี่ยนะครับนี่นะ
อยู่เลย
ลุ้นชะมัดเลย เมื่อวานนี้มาเปลี่ยนเส้นหนึ่งอันนี้ Pilot นี่นะ
หืม
อันนี้ Pilot Street
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ได้อยู่ Pilot Street ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
โอ้ นึกว่าลายนั้น800
ก็ถูกอยู่เลยล่ะ Pilot Street 2ซื้อมา800เลย
เออ
ได้อยู่ได้อยู่ลายนี้แหละดีแล้ว
ไม่ใช่ลายเดียว
ลายนี้ก็ทน
ไม่ใช่ลายนั้นเดียว
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอออยู่ไปผิด
ตัวนี้กลายเป็น Pilot Street เอาถูกอยู่เด้ปกติแพงกว่านี้
อืม
อ๋อ Pilot Street น่าจะเป็น Made in Thailand ละมั้งเนี่ย
อยู่ดิโอ้
นี่รอยต่อมันหรือเปล่าเนี่ยเห็นไหม
อือฮึ
เนี่ยทำไมมีรอยต่อแบบนี้โอ้โหน่าหวาดเสียวเหลือเกิน
เฮ้ย เออ
นะเห็นไหม รอยต่อโอ้โหโคตรน่าหวาดเสียว ดู made in อะไรเอ่ย
ดูของอันนี้มั้ง
อินโดนะครับผม
เจออินดูแล้ว
รอลุ้นกันอีกแล้วอินโดนีเซีย
โอ้ตาย
made in อินโดนีเซียทำไมมีรอยต่อแบบนี้ นี่นะรอยต่อ
แต่มีนะที่มันแตกเนี่ย
นี่นะรอยต่อตรงนี้นะครับคือน่าเป็นห่วง แต่ว่าลองใช้ดูก่อนแล้วกัน
ว่าอยู่ว่ามันถูกลงนะ ว่าอยู่ราคามันลดลง
ใช่ป
ปกติต้อง800กว่านะ
กติจะแพงกว่านี้นะครับตัวนี้ ราคาถอยลงมานะครับผม Pilot Street 2อันนี้ อ่ะเดี๋ยวรอดู <laughs> เดี๋ยวลองใช้งานดูก่อนนะครับอันนี้คือมันยางตอนเนี้ยมาจากอินโดซะส่วนใหญ่นะครับของมิชลินนะ
นี่มั่งลายเชื่อมอ่ะ
รอยเชื่อมรอยต่อมัน มาประมาณนี้
มันเสียอะไรบ้าง มันเสียอะไรไหม
ซื้ออะไรยัง
อะไรเราเปลี่ยน
พี่ซื้อมาแล้วใช่ไหมพี่
อ๋อไม่ซื้อมาแล้วซื้อมาแล้วซื้อมาแล้ว
ซื้อมาแล้ว แล้วแต่ควายเราไม่ได้ซื้อ อะไรขั้นเนี่ยเราจะไปซื้อให้
อ๋องั้นนี่
เดี๋ยวของขั้นเนี่ย เวลาไหนนะมีเวลาเดี๋ยวเขามาเอาลูกอื่น มาตรฐานไม่ต้องห่วงมาตรฐานโลก เนี่ย ด้านล่าง โอเคไม่โดน
อ๋ออย่างที่นั้นไม่โดน ไม่โดนเป็นห้อย มียาง
น้องจะวิ่งหนีไปไหน วิ่งหนี เอาบังไว้ก่อน แลนหนีตรงขาจะไป
อ๋อแต่มันไม่ชี้ไล่นี่บ่
แมนคือของรถใหญ่นี่แหละ
ไม่กี่ดอก
เอาแล้วก็ดึงไปเลย
เออ
ไปเหยียบให้นะไปเหยียบที่มีแบงให้นะ
เออ
เหยียบไปยันไว้
มันหมุน
ไป
มันที่หมุนอะไร
แมนถ้าเป็นมอเตอร์มันก็จะหมุนเอาเห็นปะ
อืม
ไม่ได้เป็นคนเอากันยางหมุนอ้อมเอา เดี๋ยว
ยังไม่ทำตัวล็อกขาไง
ใช่ใช่ไม่มีตัวล็อกขา ขาบัดนี้ แล้วก็ยกไปข้างที่
ขึ้นแทงเลย
เอาเส้นล่างออกขึ้นมาได้ป่ะเนี่ย
เป็นไรกัน
เป็นไร เนี่ย ไปกันเนี่ย
ชอบเลย
ครับ เราจะดึงให้นะจะดึงไปเลยอ่ะจะเยอะคน อ่ะดึง โอเครู้ละรู้ละ
อืม
ไงง่ายปะล่ะ
เออ
ต้องงัดด้วยนะ บอกเห็นแล้วอึ้ง
ทำขายไงพี่
ครับผมกำลังนั่นอยู่
<laughs> ทำขาย ทำขายผ่านช่องตัวเองเลยเผื่อร้านไหนสนใจ
ครับ ครับ
มาซื้อไม่ต้องมานั่งงัด
ครับไม่ต้องมานั่งงัด
ใช่นั่งงัดงัดไปมางัดไปดีเหล็กตีหน้าอีก
อ๋อมันหินอะไรหิน
งัดยากนะพี่ขอบเนี่ยแข็งมากเลย
อืม
นี่ขี้ดินเลย
งัดกันตะบี้ตะบัน งัดยากมาก
ทำไม โอ้ยเนื้อเดียว
มิชลินขอบมันแข็งอยู่แล้วเวลายางมันหมดอายุมันเนี่ย
ใช่ครับ
ใช้ครบแล้ว
โอ้เหยียบเนี่ยตัวนี้ สมมติว่ามันอย่างแบบไร เหยียบเลือดตัวนี้
เหยียบลวดแล้ว
เออสมมติว่ามันซึม
เนี่ยว่าแข็งไม่แข็งไงดูดิ นี่ไม่มีถ้างัดเนี่ยไม่มีเข้าแน่นอน
ใช่
ว่าอยู่ทำไมลมมันเหลือ
ต้อง ไปร้านธรรมดานี้ผมเคยไปนะร้านธรรมดาใส่หัวแต่พี่ไปนู่นดีกว่า ร้านที่ปะยางรถใหญ่อะพี่ให้เขาใส่เครื่องเลย
ครับ มันขึ้นง่ายใส่เครื่องกันแป๊บเดียว
เขาบอกผมงัดไม่ไหวเขาบอก เคยให้มันใส่อะ ล้อหลังอะล้อหน้ายังไม่ใส่ให้เลยนะบอกพี่ เดี๋ยวพี่ไปล้อหน้าพี่ไปร้านเขาใส่เถอะผมไม่ไหวแล้วงัดไม่ไหว
งัดไม่ไหว
ยางใหม่เนาะยางแข็งอะ
ครับ
โอ้ต่างกันเลย นี่เป็นเนื้อเดียวกันหมดเลยเนี่ย
งั้นปะ
เห็นไหม
สังเกตดูดิ มันจะเป็นลายแบบนี้บนเลยเด้
เออเนื้อเดียวกันหมดเลย
เนี่ยพี่มาดู
คล้ายๆสองชั้นสองแผ่น
มันตรงนี้มีข้อต่อเฉยเลย
คล้ายๆเป็นสองแผ่นประกบกัน
อืม
นี่มีข้อต่อตรงนี้เฉยเลยอันนู้นของไทยเนี่ยมันจะไม่มีข้อต่อ
เป็นเนื้อเดียวกันหมด
นี่ของนอก
นอก
ไปนั่นถือไป
แล้ว
ข้างหน้าข้างหลัง
นี่แหละ เดี๋ยวตอนจะมาทางนี้
มันฟังเลยทีเดียว
เอาดึงให้นะ ใส่เจ้าของรถดึงให้นะเอาดึงแมนมันดึงหาเจ้าเอาดึงไป
ดึงไว้เหรอ
นะ
มันขาลงเหรอ
ดึงไป ไป อีกออกแห้งอีกฟุตนึง เฮ้เรียบร้อย
เรียบร้อย นี่ก็เหลือข้างบน เนี่ยปึ๊บที
มันก็สะดวก
ใช่แป๊บเดียว ไม่ถึงนาทีเสร็จแล้ว
มา อะไรครับคุณจะดึงให้นะดึงช่วงนี้ให้มันลงเลยอ่ะดึงโอเคปึ๊ดปึ๊ดอ่ะยันไว้ยันไว้ ดึงปึ๊ด สุดยอดสุดยอด <laughs> ไร้ริ้วรอยแน่นอน นี่เสร็จแล้วก็ยกเลย
แบบไม่น่อน
เป็นนวล
นวลนวล
ใช่ใช่ ก็ยกออกได้เลย นะ ใครสนใจนะครับ สั่งมาได้นะครับผม เดี๋ยวไปเติมลมก่อน เนี่ยตอนนี้ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ถ้าอย่างให้เดียว
เปลี่ยนยางนะ
ข้างใน
นี่ยาง นี่ยางของไทย
จะไม่มี
อันนี้ยางของไทยข้างในมัน
รอยต่อเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลย
ไม่ มีรอยต่ออันนี้เจ้าของ
เนื้อเดียวกันหมดเลย
รถพาดูเองเลยนะพาดูด้านใน ใช้จนยางเกลี้ยงนะครับนี่ไม่เหลืออะไรเลย
อย่างนี้ก็หนาจน
ยังหนาอยู่
ขนาดยางเกียงหนาตึกอีก
บ่มีห้อยหัวสำนะ
ใช้ยางได้อีก
ยังใช้ได้อีกถ้าทนใช้นะ อันนี้เป็นของอินโดนีเซียนะครับอินโดนีเซีย มาตีตลาดในไทยนี่มิชลินนะครับ
เดี๋ยวเอานี้มาเสียบ
ไพลอตสตรีท2
นี่ไง
ล้อลื่นๆนะครับดิสเบรกหลังนะครับใครอยากได้เบรกดึบๆดีๆแวะมาได้นะครับ
นี่ไงนี่แหละแตกแล้วนี่แหละ
เนี่ยแตกด้านในเลยนะมุมหน่อย
เนี่ย
เนี่ยยางดีๆอยู่แต่ว่าด้านนอกด้านในมันเสียแล้ว
ต้อง เอาตัวนั้นมาดูเดี๋ยว ตัวมัน
เนี่ย ด้านนอกดีๆอยู่เลย
อันนี้เป็นเยอะ
อันนี้สาหัส
อั <laughs> นนี้เยอะหน่อย
นี่สาหัส เนี่ยนี่สาหัสหนักมากเลย
อันนี้อินโด
แตกแยะเลยไม่เหลือไม่เหลือ
ยางเก่าอินโด อันนี้เป็นไทย
นี่ไทย
ครับ
ของไทยนี่ทนกว่า
นี่
Made in Thailand ทำไมไม่ผลิตออกมาแล้วนะไม่มีแล้วนะครับ เนี่ยมีแต่ของอินโดซื้อมาเห็นอินโดมาก็ซื้อเมื่อวานผมใส่ให้อีกคันนึงก็เป็นของอินโดนีเซียนะครับ ยางนี่นะ
เหนียว
มันไม่ค่อยทนไม่ใช่อะไรหรอกอันเนี้ยเห็นไหม
แข็งด้างแข็งกระด้างไงแข็งเปี้ยอันนี้ยังเหนียวนี่ยังนิ่มอยู่เลย
อย่า แข็ง ใช่
ยางเก่าเหมือนกันจะนิ่ม
นี่อันนี้แข็งกระด้างเหมือนกันนี่เขาบอกเพิ่งเปลี่ยนได้ไม่นาน
เนี่ย <laughs> โอ้เนี่ย
เนี่ย ใช่นี่
ได้
เนี่ยยางดีๆใหม่ๆแต่ว่ามันแตกนะครับนี่ของไทย
อันนี้จะเห็นเลยนะ
ไทยใช้จนเกลี้ยง
ยังนิ่มๆอยู่เลย
ไทยใช้จนเกลี้ยงแต่ว่าไอ้นี่ ใช้ยังไม่เกลี้ยงเลยดูแตกก่อน <laughs> นะ นี่นะใครจะมาเปลี่ยนยางที่ร้านพีพีวิวก็แวะมาได้นะครับแล้วก็รับปะยางด้วยนะใครจะปะยางก็ทักมาก่อนนะครับหรือว่าถ้าใครอยากฉุกเฉินก็แวะเข้ามาเลยนะถ้าเผื่อผมอยู่ถ้าไม่อยู่ก็โทรหานะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องถอดยางตัวนี้ก็ถ้าหากใครสนใจนะครับก็สั่งมาได้นะครับ คือว่าตอนนี้ผมก็ตั้งราคาไว้อยู่แล้วนะครับประมาณ 3,800 นะครับ 3,800 เนี่ยผมก็จะทำสีให้นะครับ จะมีฐานให้เจาะรูฐานให้เรียบร้อยนะครับ เวลาไปถึงบ้านก็ไปเจาะยึดพื้นเอาเองนะครับ พวกเนี้ยผมก็จะมีมาให้นะครับ แล้วก็ตัวกดยางนะครับไอตัวกดขอบยางนะผมก็จะมีให้นะครับ แล้วก็อย่างเงี้ยก็ไม่หนักนะครับ ก็สามารถตั้งไว้ในบ้านก็ได้นะ ถ้าไม่อยากเจาะก็ขาเหยียบเอา ใช้ขาเหยียบแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนๆเอานะครับ นะอันนี้เป็นงานที่ร้านนะก็จะเป็นงานดิบๆแบบนี้นะครับ ไม่มีสีไม่มีอะไรนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นงานปล่อยให้ลูกค้าก็ต้อง ทำสีให้สวยงามนะครับ เดี๋ยวรอดูต่อไปนะครับผม เดี๋ยวทำออกมาเดี๋ยวทำออกมาเดี๋ยวผมจะรีวิวเอาลงรีวิวให้ดูนะครับ นี่นะ เดี๋ยวใส่ประกอบให้ดูก่อน เนี่ยเวลาเราใส่ เนี่ยนะ เนี่ยหมุนรอบตัวนะ ใช้งานได้สะดวกนะครับ ถอดคนเดียวได้สบายมากเลยนะครับ ถ้าเรายึดพื้นไว้นะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ยึดพื้นไว้ให้เพื่อนสักคนหนึ่งมายืนเหยียบให้ก็ได้นะ สะดวกแล้วก็ ในการถอดเนี่ย ช่วงล้อแม็กล้อซี่ลวดอะไรเงี้ยมันจะ แทบจะไม่มีรอยหรือว่าไม่มีรอยเลยนะครับ เพราะว่ามันมียางนะ จุดนี้มันมียางกั้นนะครับ แล้วก็มันปรับระดับความสูงแล้วก็ระดับ เข้าออกได้นะครับ ตัวนี้นะ นี่ก็เป็นพี่วินนะครับผม พี่วินกันนะครับผมว่าเมื่อกี้เป็นไงให้พี่ถอดเป็นไงบ้างพี่ให้พี่หมุนนะ
อ๋อถอดง่ายครับ
ถอดง่ายไหม
ง่ายครับง่าย
ถ้าสมมุติว่า ผมขายราคานี้มันน่าซื้อไหม 3,800 ผมขาย 3,800
ครับถูกครับ นี่กับเราไปซื้อเครื่องนะ
<laughs> ครับแล้วพี่เคยไปเปลี่ยนที่ร้านทั่วไปไหม
อ๋อเคยเปลี่ยนครับ
ที่เขางัดเอาอ่ะ
ครับที่ไปงัด
มันเป็นยังไงบ้างพี่ลองเล่า
ยางนี่พังเลยครับซื้อมาใหม่
ยางนี่พังเลย
ยางบิดเบี้ยวหมดเลย
ครับเพราะมันเป็นขอบแข็ง
ครับขอบมันจะแข็ง
ยางพังไม่ว่าล้อแม็กก็เสียเอง
งัดยาก
แล้วล้อแม็กจะเสียด้วย
ล้อแม็กก็เสียด้วยใช่
เป็นรอยหมดเลย
ครับ
ใช่ล้อแม็กมันจะเป็นรอย
ครับผม
อย่างนี้ดีกว่า
ครับอันนี้ผมมีท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ให้กำลังใจอยู่สองท่านนี่แหละเนี่ยพี่เขามารอทำรถอยู่นะครับผมพี่คนนี้เขาอยู่ รู้สึกว่าพี่เขาทำช่อง YouTube ด้วยนะผมเคยเข้าไปดูอยู่ผมรู้สึกว่าผมจะติดตามพี่ด้วยนะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำงานเยอะ
ครับ ครับพี่ทำเรื่อยๆพี่ครับอันนี้ผมก็ถ่ายทำประมาณเท่านี้นะครับเดี๋ยวยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับผม
ฝากติดตามนะครับช่อง PP รีวิว
ครับ ฝากติดตามช่อง พีพีวิว ด้วยนะครับ <laughs> ฝากติดตามช่อง พีพีวิว แล้วก็
อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม
Subscribe นะครับโอเคโอเคโอเค ขอบคุณครับทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมนะครับตอนนี้ผมก็รีบอยู่ไปแล้วนะครับผมไปแล้วนะครับ